ค่ะและนี่ก็คือถั่วสดๆจากสวนของเราเป็นถั่วปลูกเองปลอดสารนะคะ ทั้งหวานทั้งกรอบเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เช้านี้จะพาทุกคนไปเก็บผักที่สวนหลังบ้านแล้วก็ผักในโรงเรือนกันค่ะ ผักที่เราจะเก็บในวันนี้ก็จะมีถั่วลันเตา ถั่วพุ่ม ถั่วม่วงนะคะ แล้วก็จะเป็นแตงกวาที่เราปลูกในโรงเรือนนะคะ วันนี้เราจะเก็บไปแบ่งคุณยายคุณตาข้างบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเก็บถั่วลันเตาก่อนนะคะ เพราะถั่วลันเตาตอนนี้กำลัง โตเลยค่ะเนี่ยค่ะ พร้อมเก็บแล้วค่ะ แล้ว ของคุณยายเนี่ยค่ะ คุณยายข้างบ้าน ท่านจะชอบกินเมล็ดด้านในของถั่วลันเตานะคะ นี่ค่ะ ถั่วลันเตาของเราลูกโตพร้อมเก็บแล้วค่ะทุกคน ส่วนอันไหนที่ยังอ่อนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำ ผัดถั่วลันเตาค่ะ วันนี้เราจะเก็บลูกที่แก่แล้วนะคะ แล้วจะกินด้านในของ เป็นเมล็ดถั่วลันเตาด้านในค่ะ นี่คือถั่วม่วงนะคะทุกคน รสชาติจะเหมือนถั่วฝักยาวบ้านเราเลยค่ะ เอาไปตำนี่อร่อยมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ดกมากเลยค่ะเนี่ย รอบสองนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ ด้านในก็ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ คือถั่วม่วงของเราค่ะ ดกมากๆเลยค่ะ กรอบด้วยนะคะทุกคน หวานกรอบค่ะ เด็ดใบออกนิดนึงนะคะ ได้เห็นชัดๆว่าดกขนาดไหนค่ะ นู่นเลยค่ะ ด้านในยาวไปเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นถั่วพันธุ์สีเหลืองนะคะ แล้วก็ถั่วพุ่มค่ะทุกคน ถั่วลันเตานี่รอบสองนี่ก็ยังสวยแล้วก็ดกอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะ ด้านในของเขาก็จะ เต็มเลยค่ะ เม็ดของเขาจะสวยมากเลยค่ะ แล้วก็หวานกรอบ หวานกรอบจริงๆค่ะ ถั่วลันเตาของเราปีนี้ดกด้วยค่ะ ค่ะ มาเก็บถั่วลันเตากันนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ นี่ขนาดรอบสองแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวฝักอ่อนๆอย่างนี้เราจะเก็บไปผัดนะคะ ถั่วลันเตาสวยๆปลอดสารค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อด้วยเก็บถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วม่วงกันนะคะ ด้านหลังก็มีค่ะ โอเค ตามด้วยถั่วพุ่มค่ะ แล้วก็ถั่วแดงสวยๆของเราค่ะทุกคน รสชาตินี่เหมือนถั่วฝักยาวค่ะ กรอบหวาน ถั่วม่วงนะคะ ขออภัยค่ะเมื่อกี้ รสชาติเหมือนถั่วฝักยาวเลยค่ะ กรอบแล้วก็หวานค่ะ ตำอร่อยมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน มีแค่3ต้นนะคะ แต่ดกมากๆเลยค่ะ ดกจริงๆเลยค่ะ นู่นค่ะ ยาวขึ้นไปค่ะ ด้านหลังก็มีค่ะ ดกมากเลยค่ะทุกคน นี่เก็บมา1กำมือแล้วนะคะ ยังเหลืออีกเพียบเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บไปแบ่งคุณน้าแล้วก็น้องสาวค่ะ เดี๋ยวลูกนี้ไว้ให้เขาโตกว่านี้นิดนึงค่ะ นี่ก็ใช้ได้ค่ะเนี่ยอร่อย เดี๋ยวเราหาเก็บไซส์ที่ใหญ่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ไซส์นี้กำลังสวยแล้วก็กำลังตำอร่อยเลยค่ะ โหลูกนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ร่วง ร่วง นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเหลือไว้ทำพันธุ์สัก 2-3 ฝักนะคะ เพราะว่าเขาอร่อยจริงๆค่ะทุกคน ไว้ทำพันธุ์ปีหน้าด้วยนะคะ นี่รอบ2นะคะ ยังเยอะขนาดนี้เลยค่ะทุกคน ฝักที่ใหญ่แล้วเนี่ยก็จะแอบอยู่ด้านหลังเยอะมากเลยค่ะ ฝักใหญ่ๆเนี่ยเนาะ เต็มกำมือเลยค่ะ ส่วนด้านในก็จะเป็นถั่วพุ่มแดงนะคะ ลายแดงเม็กซิกันค่ะ เป็นถั่วเม็กซิกันนะคะ อันนี้ก็ตำอร่อยค่ะ กรอบเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ อยู่ด้านล่าง นี่เลยค่ะ ก็นี่ค่ะ มีลูกโตๆด้านบนด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ฝักโตๆค่ะ ด้านบน ฝักใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะทุกคนถั่วที่เราเก็บมาวันนี้นะคะ เป็นรอบที่2ค่ะ ก็จะมี ถั่วลันเตาค่ะ ถั่วม่วงนะคะ นี่ค่ะ ฝักใหญ่ๆกรอบๆหวานๆแล้วก็ถั่วพุ่มสีเขียวค่ะ ถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็ ถั่วพุ่มเม็กซิโกนะคะ ลายแดงค่ะ วันนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 สายพันธุ์นะคะ เพราะว่าถั่วฝักยาวของเรายังไม่ใหญ่พอที่จะเก็บได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูความกรอบแล้วก็เม็ดโตๆของถั่วลันเตาเรานะคะ นี่เลยค่ะ เม็ดโตมากเลยค่ะ กรอบหวาน นี่คือถั่วลันเตานะคะ แล้วก็ถั่วม่วงค่ะ ถั่วม่วงกรอบๆ เนี่ยค่ะ กรอบหวานมากเลยค่ะทุกคน ก็ถั่วเหลืองนะคะ ถั่วพุ่มค่ะ แล้วก็ถั่วลายแดงเม็กซิโกนะคะ ทุกไซส์นี่กำลังอร่อยเลยค่ะ จะนำไปตำไปผัดไปปรุงอาหารได้หลายชนิดหลายประเภทเลยค่ะ นี่ค่ะ และนี่ก็คือถั่วปลูกเองปลอดสารสดๆจากสวนของเรานะคะ ทั้งหวานทั้งกรอบเลยค่ะทุกคน